สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันค่ะคลิปนี้มาดูการทำ ผักผัดผักคันจองใส่แคบหมูค่ะพี่น้องแซ่บๆเลยค่ะเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลไปช้อนผงนัวไปช้อนพริกตำพริกสดขี้หนูสดกับกระเทียมแล้วก็ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีค่ะ น้ำล้างครก2 ทัพพีค่ะนี่ค่ะ ผักคันจอง แคบหมูแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กระทะตั้งไฟเลยค่ะ กระทะตั้งไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใส่น้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูประมาณครึ่งทัพพีค่ะใส่นิดนึงนี่ค่ะ น้ำมันหมูครึ่งทัพพี พอน้ำมันหมูร้อนแล้วก็ จะใส่ พริกกระเทียมค่ะ นี่ค่ะเราตั้งไฟให้ น้ำมันร้อนสักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ น้ำมันกำลังร้อนแล้วค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยค่ะนี่ค่ะพริกขี้หนูตำใส่กระเทียมหอมหอมค่ะพี่น้อง ผัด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 ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมกระเทียมหอมพริกค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ครูพันธ์พากเสียงนะคะครูพันธ์ลืมกดเสียงค่ะตอนอัดวิดีโอค่ะพี่น้องต้องมาพากเสียงค่ะ เสียงครูพันธ์เองนะคะ นี่ค่ะผัดเจียวให้หอมเลยค่ะช่องครูพันธ์ตุลากันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดให้หอม เสร็จเรียบร้อยใส่ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีใส่ลงไปแล้วค่ะ น้ำตาลไปช้อนผงนัวไปช้อนใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำล้างครก2 ทัพพีค่ะ ให้ เดือดก่อนนะคะ ให้เดือดก่อนแล้วเราค่อยใส่ผักนะคะ นี่ค่ะขั้นตอนวิธีการทำทำไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ ใส่ผักคันจองลงไป ผัดนิดนึง แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ให้ผักคันจองเคี้ยวสดค่ะพี่น้องปิดฝาปุ๊บนั่นเนี่ยค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะช่วงนี้ก็อบไว้ก่อนนะคะ ให้ผักกันจองเขียวสดค่ะ ช่วงรอผักคันจองเขียวสดตรงนี้ครูพันธ์ก็จะร้องเพลงเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาเองนะคะ สระไอใช้ไลบาตาอยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจต่อไอไตจำไว้ให้ดีต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีสระไอใช้ไรบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจต่อไอไตจำไว้ให้ดีต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี เพลงสระไอไม้มะไรนะคะอ้าวใส่ต้นหอมลงไป เพิ่มต้นหอมแล้วค่ะพี่น้อง พอดีมีต้นหอมก็เลยเพิ่มความอร่อยกลมกล่อมลงไปนะคะใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะเพราะว่า ผักคันจองคูมพันมีน้อยค่ะวันนี้คูมพันก็เลยเพิ่มต้นหอมลงไปค่ะ แซ่บๆด้วยค่ะให้น้ำแห้งจากน้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยปิดไฟนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ FC ทุกท่านนะคะใส่ แคบหมูลงไปแล้วค่ะอันนี้คือครูปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟปุ๊บใส่แคบหมูลงไปผัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดแล้วตักขึ้นเลยค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะตักขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะอย่าผัดนานนะคะอย่าให้เขาฉ่ำมากเดี๋ยว แคบหมูจะไม่กรอบ พอเลยค่ะ เตรียมจานตักใส่จานเลยค่ะพี่น้อง ความพันรักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านประสบความสำเร็จในการงานที่ทำค่ะคิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ FC ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะนี่ค่ะ ตักใส่จานแล้วค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ผักกันจองต้นหอม ผัดผักกันจองต้นหอม แคบหมูกรอบฝีมือคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ เบิ้งค่ะพี่น้อง โอ้ยน่าทานมากๆเลยค่ะ น่าทานแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แคบหมูเนี่ยยังคงความกรอบ กรอบอร่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ จัดใส่จานและสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามหน้าตาดีแล้วก็อร่อยด้วยนะกรอบนุ่มค่ะ น่าทานมากค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ คมพันธ์ก็จะให้ดูความสวยงาม นี่ค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ อาหารมื้อเช้าค่ะ